สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะสรุปนะฮะห้องน้ำนี่เราไม่ได้ตั้งไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ เอฟซี
สรุปคืออะไรครับผม
ห้องน้ำนี่ไม่ได้ตั้งไว้อยู่ตรงนี้
เนี่ยนะ
เออเราจะตั้งไว้อยู่ตรงนู้นเนาะ
ตรงโน้นที่เราขุดดินโน้น
ใช่นะฮะก็เดี๋ยวทางคุณแม่เนาะก็ลูกๆก็จะพากันเอ่อออกกำลังกายขุดบ่อเกอะแล้วก็ปรับดินตรงนี้เนาะแล้วก็เคลียร์
อืม
พวกถ้วยจานนะเอาออกหมดเลย
อืม
นะฮะตรงนี้ก็จะปล่อยให้มันโล่งเนาะ
อืม อืม
นะก็
อันนี้ มั่งบ่มั่งออกบ่
อืม
อันนี้ง่ายเนาะ
เอาเอาออกเด้อยายออกเด้ออันนี้
ง่ายออกจังหน่อย
ยายออกมันมันกีดเพราะว่าเขาสิตั้งนั่งร้านตั้งอีนังยังอยู่เนาะ
อืมเออมันกีดขวาง
กีดขวาง
เอาเอาเอาออกไปง่ายไปผุ่นก่อนจังหน่อย
การจราจร เพื่อนบอกว่าขอเป็นบ้านได้ไหม โอ้มันมันผิดวัตถุประสงค์
อืมเพิ่นให้เฮ็ดห้องน้ำกับห้องน้ำเนาะ
อืม เออห้องห้องน้ำเนาะเมนเฮือน
อืม
นะ <laughs> มันสวยนะอยากจะไปเปลี่ยนแทนหลังนั้น
อืมหลังนั้นเนาะเพราะหลัง
นะฮะทุกท่านเพราะว่าหลังนั้นดูครับผม เหมือนเข้าในตู้อบเลยนะฮะ
อืม
อืม
อ่ะ
หลังคาก็บ้านหลังนั้นนี่
ไม่เป็นไร อืม
มันดีนะ
ดียังไง
ใช้ผ้าเต็นท์พื้นเดียวเป็นหลังคาเป็นฝาบ้าน
อืม
นะครับ มาดูกันชัดๆนะฮะ เอฟ ซี
อืมเอา
นี่
ก็ดู
ครับผม นี่ฮะ
ช่องเบิ่งเอา
บ้านหลังนี้คุ้มค่านะฮะนี่คือบ้านมีคนนอนอยู่นะ เอฟ ซี
ก็นอนบ่คนนอน
นะน่าจะไปรับจ้างจนดึกจนดื่นนะฮะ
ก็เลยนอน
นี่ก็เลยนอนเนาะ ครับผมใช้ผ้าเต็นท์หนึ่งผืนเป็นหลังคา
อืม
นะฮะ
บวกกับผ้าห่มนิดหน่อย
บวกกับผ้าห่มนิดหน่อยเนาะ
อืม ตอนนี้ก็
แล้วทีนี้เราเอา
มีบ้านมีรถครบแล้วนี่
รถก็มีนะ เอฟซี
ใช่
ใช่ บ้านหลังนี้รวย ใช่ไหม
มีบ้านมีรถ
นะ เพื่อน เพื่อนเห็นเรายกเข้ามานี่เพื่อนอยากจะให้เอามาเปลี่ยนหลังนี้ <laughs> เพราะว่า ดูครับ
อืม
เอ่อห้องน้ำ
ห้องน้ำมันเป็นโครงเหล็กดีเนาะ
ใช่โครงเหล็กนะฮะ เอฟซี
แต่อันนี้เอาไม้ไม้ไผ่เอาดูดิ
อืม
ดูเปรียบเทียบกันแล้ว
ดูครับ
อ่ามันน่าจะ
โอ้โห <laughs> ต่างกัน
ใช่แล้วล่ะ
ต่างกันครับ
อืม
ต่างกันจริง
อืม
ๆเออนั่นครับ
นะ
ที่บ้านเพิ่นอยู่กับที่เราทำให้ปุ๊บ
ใช่
ไม่แปลกใจที่ เขาอยากเอาไปทำเป็นบ้านเนาะ
อืม
ไม่แปลก
มัน
ห้องน้ำ
ใจเลย
นี่มันไม่มี
ไม่มี
อืม
เราดูที่เขานอนเขาอยู่แล้วก็โอ้
นี่อืม นะ
เข้าใจเลย
เข้าใจนะ เข้าใจความรู้สึกแต่ว่ามันผิดวัตถุประสงค์เรา
ครับ
เราก็ต้องตามนั้นนะ
มันผิด เราทำห้องน้ำมันเราจะมาเปลี่ยนเป็นบ้านไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
นะ ถ้าเราทำบ้านก็คือบ้านนะฮะ
บ้านใช่
อืม
ก็ ขออภัยด้วย
เนาะ
<laughs> ครับผม
นะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะอันนี้เนาะ
ทางเราก็ทำห้องน้ำให้เนาะ
นี่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยว
จุดติดตั้งห้องน้ำด้วยครับ
นี่ ผมจะ หันด้านนี้เลยนะฮะ ลงมาจากบ้าน
ห้องน้ำคือจะอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี
มาด้านนี้
ส่วนตรงที่เขาถมที่เอาไว้นี่
เข้าไป เข้าไปห้องน้ำเนาะ
จะไว้ทำบ้านนะ
แล้วก็บล็อกเกอร์นะ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี
อืม
นะดูตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนขุดแต่มันดินอ่อนนะฮะ เอฟ ซี ดินอ่อนมันขุดง่ายนะครับเนาะก็ปรับพื้นที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็หลังจากที่ ผม กลับมาจากบ้านเนาะ
อืม
ก็จะมาลุยงานเลยนะครับ
อืมช่างพงไปรับรถก่อน
เพราะว่า ผมกลับบ้านไปรับรถแล้วก็พา น้องไอเดียไปอุดฟันก่อน
อืม
อืม
เพราะว่าน้องไอเดียก็โตแล้วก็อาย
ใช่เขา
อืมอายผู้สาวนะฮะก็อยากจะอุดฟัน
เออ
<laughs> อืมนะ
อืม
อ่า
ก็ เราวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ
วันนี้เอาเอาโครงมาไว้ตั้งตอนแรกเราว่าจะจับระดับเลย
เอาเอาโคมมาไว้ ลงไว้ตั้ง
แต่
ใช่
แต่ว่าพื้นตรงนั้นเพิ่นจะไว้ทำบ้าน ก็เลย
อืม
อืม
ต้องย้ายมาตรงนี้
ตรงนี้นะเพิ่นจะทำบ้านหลังเล็กๆเนาะ
ก็เลยต้องถมที่ก่อนแล้วค่อยยกขึ้นมา
ผิดพลาดนิดนึงเนาะ
หา
อืมอืมอืม
อะไรนะเผื่อใจดีอีกยกกระต๊อบแบบนี้มาตั้งให้อีกโอ้
อืมแล้ว
หวังว่าหวังว่า
นี่แจ๋วแจ๋วนะ
เจ้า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 
<laughs> หวังว่า ครับ
ฮะ
อืมนึกว่า
ตอนแรกคิดว่ากระต๊อบอ๋อ ไปสอบถามคุณแม่กันต่อ
อืม
อ่าอ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
เออมันมันเป็นยังไงครับคุณแม่
เออว่าอยากได้อยู่นะจ้ะก็เลยโอ๊ะกระต๊อบบ่จ้ะ
เออคิดว่ากระต๊อบ
ผมเกรงอย่างนี้ช่างพง
โอ้
ผมเกรงว่าหลังที่เรา สมมติเราทำห้องน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
เรากลับ ผมกลัวเขาจะทุบโถส้วมออกแล้วทำบ้าน
ผมก็ว่างั้นแหละ
ผมกลัว
เห็นมันงามได้เนาะ
หรือว่า หรือว่า <laughs> เนาะ กลัวเหมือนกันเนาะ หรือว่าเอาเอาผ้าไปปิด ปิดตัวส้วมแล้วก็นอนเลย
ใช่ครับ
แทนหมอนเป็นหมอนเลย
ผมกลัว
เอาเอาแบ่งครึ่งได้ไหมอีกครึ่งหนึ่งเป็นที่นอนอีกครึ่งหนึ่งเป็นห้องน้ำไปเลยได้ไหม
หืม <laughs> โอ้
<laughs>
นี่เอฟ
อืม
ซี เพื่อนก็อยากอยากได้หลังนี้
อ่า
เนาะ
จากห้องน้ำเป็นบ้านแทน
เป็นบ้านเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเกิดเราทำติดตั้งเสร็จนะอย่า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 ทุบทำเป็นบ้านนะ กลัวกลัวจะเอาโถออกแล้ว
<laughs> เนาะ
เตียงเข้านอนเลยนะ
ใช่
ห้องน้ำก็คือห้องน้ำนะแม่เนาะ
อ่าอ่า
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำ ก็ห้องน้
นี่
ครับ
อืม
เห็นเออดูคลิปไหมได้ดูคลิปไหม
ไม่
โทรศัพท์เสียจ้ะ
อ๋อโทรศัพท์เสีย นึกว่าดูคลิปว่า อันนี้พวกเราทำอยู่บ้านนะ
อืม
อ่าทำเมื่อวานแล้วก็วันก่อนเนาะ
อืม
ทำสองวัน อีกหลังหนึ่งก็
แบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้เหมือนกันนะแต่
สเปคเข้ากัน
ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะ
อืม
อีกเจ้าหนึ่ง
<laughs> เนาะ
อืม
อีกเจ้าหนึ่งอ่า
อืมครับ
เพราะว่าตอนนี้นะเสียในนะเพื่อนสั่งเหล็กมากองเท่าภูเขาอยู่ นะก็ทำได้เป็นร้อยหลังนะฮะ
อืม
อืมบ้านแอนไน
อืม บ้านอืมบ้านไหนอืม
ไปไปไปเดินงานไฮโซไป
อ่ะ เราก็จะกลับนะคุณแม่เนาะก็ประมาณ สามสี่ วัน
ครับผม
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
ประมาณ สามสี่ วันผมถึงจะมาลุยงานนะครับก็จะสั่งอุปกรณ์อะไรมาทำเลยเนาะ
ครับผม
พร้อมอ่าไปติดต่อเพราะว่าได้ได้เบอร์โทรมาแล้วคนที่จะมาเจาะบาดาล
อืม เดี๋ยวเจาะบาดาล
อืมเดี๋ยวเจาะบาดาลน้ำบาดาลให้
อืม
นะ
ไป
ไปอ่ะ
เดิน
แล้วก็เดินทางกลับนะครับพี่น้อง
เดินทางกลับนะพี่น้องเอ้ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมงพุทธินะ
ได้ได้หันได้ร้อยซื่อๆได้
อืม
ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเอฟ
แท้เถอะเนาะ
ซีทุกท่านสวัสดีครับ
รถใหญ่กว่าคนเนอะ
ลุย
นี่นะ
รถขับใหญ่กว่าคนเนาะ
อืม เอ้ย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  อ่ะ อ่ะเดินทางกลับกัน นะครับ ก็นู่นแล้วครับ เอฟ ซี หลังจากที่ผม ไปทำธุระเสร็จเนาะก็จะมา ลุยงานนะครับ เห็นไหมแม่ คนที่เขาไม่ได้นะ เขาคิดว่าเป็นบ้าน
เออแม่ก็อยากได้แบบนี้แหละ
อยากได้เดี๋ยวพ่อทำให้ เดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้
เอาไปไว้ที่กลางสระนะ
ใช่เอานี่นิดเดียว
ถ้าสมมุติว่าได้แบบนี้ที่กลางสระนะ ที่ปลายนาหน่อยโอ้ย
เราเราไปมอบให้คนทำให้คนอื่นก่อน ของเราทำตอนไหนก็ได้
บอก บ้านช่างก็คือบ้านช่าง
บัญช่างทำตอนไหน
ก็ห่างๆเนาะ
ทำตอนไหนก็ได้บัญช่างนะ
อืม
<laughs> ไป
ไปกันพี่น้อง
เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะก็พวกเราเนาะสองสหาย
นะฮะ
พี่น้องแล้วก็พี่เอกกี้เนาะ นะวันนี้แล้วก็ช่างนิชาแนลนะคะมามอบมาเอาโครงห้องน้ำเนาะมาวางไว้ที่บ้าน
ใช่ อืม
ผู้ไม่มีโอกาสเนาะเพื่อที่จะมาปรับปรุงนะคะทำห้องน้ำให้ใหม่เนาะ นะคะก็เพื่อบรรเทา ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ